ป้องกันจังหวัดนะครับแล้วก็ท่านประธานสภา เป็นลำดับนะครับ และหลังจากแขกผู้ใหญ่เสร็จแล้วก็กราบขอเรียนเชิญยั่งยืน ประธานสภาเทศบาลเมืองเอือนครับ ที่นาขอบคุณนะครับแล้วก็ ขอกราบขอบคุณนะครับ ท่านนายอำเภอ มีค่าของท่านนะครับให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีรดน้ำศพคุณพี่ธินกรไพพนานนท์ประธานชุมชนพิธีรดน้ำศพของคุณพี่ธินกรไพพนานนท์ประธานชุมชนศรีเพชรของเราแล้วนะครับก็ขอให้สิ่งไปทุกๆคนครับ ก็อย่าลืมครับถ้ามีเวลาว่างก็มาฟังพระคุณเจ้า สวดพระอภิธรรม อย่างที่เขากล่าวไว้นี้นะนะสภาของเราช่วยนะครับ ฉะนั้นท่านจึงเป็นบุคคลเป็นที่รักของ ท่านอดีตผู้ใหญ่บ้านนะสุชาติสุขสมบูรณ์นะอดีตผู้ใหญ่หมู่แปดก็ เดินทางมาร่วมด้วยขอขอกราบขอบคุณนะครับ
เอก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 ไม่ต้องตักไม่ต้องตักเป็นขันแล้วลูก